7 อาหารสุขภาพที่อาจทำให้สะเก็ดเงินเห่อโดยไม่รู้ตัว อาหารสุขภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีต่อคนทุกๆ คนเสมอไปนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาผิวเรื้อรังหรือว่าโรคสะเก็ดเงินร่วมด้วย วันนี้เราจะพาไปดู 7 กลุ่มอาหารที่คนทั่วๆไปเนี่ยกินแล้วดี แต่สำหรับคนที่มีปัญหาผิวหรือคนที่เป็นโรคสะเก็ดเงินเนี่ยอาจจะต้องระวังมันเป็นพิเศษเลยครับตัวที่1นะครับก็คือมะเขือเทศ โดยทั่วๆไปเนี่ยเราจะเข้าใจว่ามะเขือเทศเนี่ยมีวิตามินซีสูง มีไลโคปีนสูง ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ต้องเข้าใจว่ามะเขือเทศเนี่ยอยู่ในกลุ่มพืชที่เป็น nightshade หรือพืชที่โตกลางคืน มันอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองกับผิวได้เมื่อเรากินเข้าไป2นะครับก็คือพวกตระกูลสตรอว์เบอร์รี่กีวีหรือว่าส้มนะครับ พวกนี้โดยทั่วๆไปเนี่ยเราจะรู้จักมันในนามวิตามินซีสูง เป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวช่วยในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกัน แต่สำหรับคนที่เป็นโรคสะเก็ดเงินเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะมันเป็นพืชที่มีฮิสตามีนอาจจะไปกระตุ้นอาการของโรคภูมิแพ้ต่างๆ รวมถึงโรคสะเก็ดเงินเนี่ยขึ้นมาได้ ตัวที่3นะครับก็คือจะพวกพริกหยวกหรือมะเขือต่างๆนะครับ โดยทั่วๆไปเนี่ยคนจะเอามาปรุงอาหารแล้วก็จัดว่าเป็นกลุ่มที่มีประโยชน์มากๆนะครับ แต่สำหรับคนที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นพืชตระกูลไนท์เชดเหมือนกัน เป็นพืชกลุ่มเดียวกับตัวมะเขือเทศที่บอกไป ซึ่งพวกนี้จะมีสารอัลคาลอยด์ก็อาจจะกระตุ้นเรื่องของภูมิคุ้มกัน เรื่องของภูมิแพ้ หรือเรื่องของโรคสะเก็ดเงินเนี่ยให้เห่อขึ้นมาได้ตัวที่4นะครับก็คือนมวัวนะครับหรือว่าโยเกิร์ตทั่วๆไปนะครับตามร้านสะดวกซื้อต่างๆนะครับพวกนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของโปรตีนนะครับแคลเซียมกระดูกนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยต้องเข้าใจเลยครับระวังอย่างยิ่งนะครับเพราะว่ามันจะมีตัวเคซีนและแลคโตสที่ร่างกายของเราเนี่ยย่อยไม่ได้จะเกิดการหมักหมมในระบบลำไส้นะครับทำให้กระตุ้นอาการภูมิแพ้และอาการสะเก็ดเงินมานะครับตัวที่5นะครับจะเป็นขนมปังโฮลวีตนะครับหรือว่าตัวซีเรียลธัญพืชนะครับโดยพวกนี้นะครับคนจะเข้าใจว่ามีไฟเบอร์นะครับช่วยในการขับถ่ายให้ดีขึ้นได้นะครับแต่สำหรับคนที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยยังไงก็ต้องระวังครับตัวขนมปังโฮลวีตก็ยังมีกลูเตนอยู่นะครับเพราะว่ามันจะไปทำให้เกิดภาวะลำไส้รั่วของเราเป็นต้นเหตุของการอักเสบต่างๆในร่างกายครับตัวที่6นะครับก็คือตัวผลไม้หวานๆนะครับจำพวกกล้วยทุเรียนลำไยรวมถึงองุ่นนะครับคนจะเข้าใจว่าได้ประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นสารอาหารต่างๆเกลือแร่วิตามินนะครับแต่สำหรับคนที่เป็นสะเก็ดเงินนะครับจะต้องระวังตัวหนึ่งเลยนะครับก็คือน้ำตาลในผลไม้รสหวานนะครับควรจะคุมความหวานคุมน้ำตาลให้ต่ำนะครับตัวที่7นะครับก็คือน้ำผลไม้กล่องนะครับหรือว่าพวกสมูทตี้ต่างๆนะครับน้ำผลไม้พวกนี้นะครับมันจะมีประโยชน์ในแง่ของวิตามินความสดชื่นนะครับแต่สำหรับคนที่เป็นสะเก็ดเงินนะครับยังไงก็ต้องห่วงนะครับแล้วก็ระวังเรื่องของฟรุกโตสคอร์นไซรัปที่อยู่ในน้ำกล่องๆพวกนี้นะครับมันจะมีความหวานที่สูงจนเกินไปจนเกิดการอักเสบได้อาหารสุขภาพสำหรับคนทั่วๆไปนะครับอาจจะไม่เหมาะกับทุกๆคนนะครับโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาผิวหนังหรือคนที่เป็นสะเก็ดเงินในกลุ่มของเรานะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องเรียนรู้นะครับว่าอาหารอะไรเนี่ยกระตุ้นการอักเสบในร่างกายของเราได้บ้างแล้วเรานะครับก็เลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเราเองเข้ามา นี่คือหัวใจสำคัญนะครับในการควบคุมอาการนะครับควบคุมโรคสะเก็ดเงินให้ดีขึ้น อย่าเพิ่งคิดว่าโรคนี้ไม่มีวิธีแก้ อย่าเพิ่งรู้สึกโดดเดี่ยวหรือแปลกแยกจากสังคม กลุ่มสมดุลสะเก็ดเงินจะเป็นกลุ่มที่ทำให้คุณหายจากสะเก็ดเงินได้แบบยั่งยืนครับยังไงลองเข้ามาที่กลุ่มสมดุลสะเก็ดเงินของเราดูก่อนนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครมีคำถามนะครับสามารถทิ้งคำถามเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ